ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็พบกับช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox เช่นเคย นะครับ
เอ้ยได้
วันนี้เราก็มาเล่นแบบนี้กัน
ไอ้แถวไฟทอดนี่แหละ
นะครับ นะก็แบบนี้เลย
ข้างหลัง วีชีพ
ที่
นั่นแหละ
คนดูเห็นกัน
ไปเลยนั่นแหละ
นะครับ ก็ผมก็ อยู่ในแมปแล้ว
นี่เลย
นะครับ ท่านเรามาเลือกคันนี้กัน
ได้เลย เป็นเองเลยกันนะ วีซ่อมมาเมื่อกันว่าวีซ่าด้วยหันบึ้ง
สองส้นตีนะมึง
ไอ้ว่า
ไม่เคย เรียบร้อยครับ ตายแบบทรมาน คันนี้ก็ โอ้ อะไร ตายทุกรอบ โอ้ตายแล้ว
ต้นไม้ครับ
ไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
ต้นไม้หลุมศพกันดิ
อ่ะ
มึงหาสี เออ ต้นไม้ข้างหลังเนี่ยต้นไม้ข้างหลัง
ไม่ยอมไปจริงนะ
สีเลือกห้าต้นไหนกัน ไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลย ได้สีเหลือง ไป ก้อนอะไรกัน นี่ เอาไอ้นั่นไม่มี
ขับยากมากเลยนะ ขับยากจริงๆแบบนี้
รู้ดิ
โอ้ ท่านผู้ชมขับยากขับยาก
กอรีโม
เฮ้ย
กอรีโม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ห้าตัวเลย
ใจเย็นใจเย็น ไปครับท่านผู้ชมไปแล้ว โอ้
ไม่ต้องรอว่าสีแดงสีแดงไปตลอด ไป ฆ่าตัวฟ้า
ดูที่ว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วไปอยู่ที่เดิม ตายแล้ว
ทำไมเงี้ยมันเลยข่าว
ไม่มาวันนี้เรามาข้าวตรงแล้วบีมนะผมนะ โอ้มาข่าวข่าว ผีเหี้ยส่งออกไป
อ้าว
ไม่ใช่ที่มันถือแบบนี้
กูเหนียวแล้ว
มาที่เดิมเหรอ
ไม่ผมกูเหนียว
มึงไม่อาบน้ำเหรอ
กูไม่ได้
ผีเหี้ยจะออกไปออก
แล้ว
อ๋อ เราจะพักก่อนก็ได้นะครับ
ไม่ตาย
เดินไปเลย
รอไปกิน
ละ
ที่หัวใจ
มันจะให้มีไว้
กระโดดกระโดด
เบ้
กระโดด
แต่ก็รอชาติดีวะ
มึงว่าถ้ากูกดสวิตช์นี่มึงว่าพวกมึงจะได้เล่น
ฮะ
ถ้าสมมติกดสวิตช์นี่ขึ้นมามึงจะได้เล่น
โอ้กลับมาที่เดิมเลย
ดับไป
จากทั้งร้านเลย
ไม่เป็นไร
มึงกดรอนี่
เอาใหม่ได้ครับ
ยักษ์
รอบนี้จะเอาจริงแล้ว
ดูดาวอย่างเฟี้ยว
มึงแม่งเขาเล่นบล็อกฟุต
ไปเอาจริงแล้วครับก็ส่วนนี่คืออะไร
แบบอะไรอยู่
ต่อยมวย
แบบต่อยมวยแล้วที่มึงถือนั่นคือมวย
อ๋อ
ที่มึงเซิร์ฟ VIP ไม่เซิร์ฟ
ไปแล้วโอ้ใจเย็นใจเย็นเกือบจะพัดแล้ว
เล่นอยู่
มันก็ที่เดิมอ๋อไม่ใช่
แล้วอะไร
นั่นไงว่าแล้ว พัดหน่อย ตรงนี้แล้วกัน
ให้ไปได้มา
ตาย
หาเจ้าตัวไม่ใช่
ฝรั่งเนี่ย
โอ้ยเวน
เข้าสู่ใน ลีลา
ข้ามไม่เลย
แล้ว
ไปเย็นๆ ช้าๆอย่ารีบ โอ้โอ้โอ้แต่
เก็บนะ ว่าไปอีกทีหนึ่งนะ
คันนี้ขับยากหน่อย ไปครับยาวๆ ยาวๆ
หลายเรื่อง อย่างรั้วเหรอ
ลองเปลี่ยนคันดูนะครับ
ปืนรักมึง
เรื่องของมึงบีม
เออ
นี่มึงนี่
อ๋อ
ไม่ยอมเก็บ
มึงไง
กูจะพัดไหมเนี่ย
แม่บอกแล้วว่าเอามือจุ่มก็มือจุ่ม
ไปเลยไปนู่นเลย หลบให้กับทาง ก็ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหขับช้ามากเลยครับผู้ชม ทางโค้งขับช้า ต้องขับช้า
เลย
ไป จะไปได้ถึงไหนเนี่ยเฮ้ยถ้าเร็วโอ้ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตามแบบนี้ อ๋อจะเป็นควันด้วย
ไม่อ่ะไม่กลับ ไปต่อไปยาวๆ
เฮ้ย นี่เป็นเวอร์ชันเก่านะ เออ
ไป โอ้ ทางโค้งต้องขับให้ดีไม่นั้นจะมันพัด นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละว่าแล้ว โอ้ย
โอกาสเกิดหนึ่งในห้าเห็นไหม
เอา คันนี้เข้าไป
ตายจริงเลย
เสียงโคตรเพราะ
นี่มัน
โอ้โหเสียงโคตรเพราะ
จะว่าอะไรเนี่ย
ไปต่อเลยครับ ยาวๆ
เฮ้ยไม่ไหวล้างมา
ไม่ อย่าจะคิดอย่าจะคิด
เอ้ย เอ้ย
โอ้ยแต่ไปได้ถึงไหนเนี่ยเอ้ย
เนี่ย เดี๋ยวเราต้องสร้าง
มาลองสีขาวดูอ่ะ
นั่นมันจะตายแล้ววะ ไม่เหรอ
เอ้ยเอ้ย <laughs> ด่านเพื่อนจะตกเองไอ้เวร
ไม่ใช่มันเกินเลยว่า
เดี๋ยวทำลายคันนี้ก่อน ดูคันนี้สิ
มันเกินยัง
ไม่ใช่
เออ ดูดิ
คันนี้ก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นคันนี้ มัน ก็ทำลายไปเลย
เออ
โอ้ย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 โอ้โห
ข้าม อีกข้ามไม่เกินหรอแต่ไม่ข้าม
ไอ้เปียดเอ้ย
เออเราไปจุดหน้ากาเฟ่ก่อนดิ
เอา โอ้โหตะเลินเลยน้อง
เออเราแข่งขาท่าแกจึงมองไม่เห็นกู
ตะเลินจริงๆ
ไอ้แกแข่งขาท่าแก
เอาคันนี้นะ
ตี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 
นี่แน่ทำลายไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
รถไฟปูนปูนไปเลยไปเลย
เออ
อ๋อ พอเถอะครับผู้ชม
เดี๋ยวนี้ยังไงวะ
ก็ คลิปก็มีประมาณ
เอา
เท่านี้ไม่มีอะไรมาก ก็มา ขับรถไฟเล่น นะครับ ขับรถไฟเล่นแบบนี้นะ มันก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ
มีครับมีเก็บไว้
วันนี้ขอลาไป
มีใครนี่แก
ก่อนแล้วครับ